อืมยก
ถือเอาเนี่ยยกแขน
อ่าอ่าอ่า พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุวิชาเอ่อกาเมสุวิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
อิมานิปัญจ
สิกขาปทานิ สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
อิมานิปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
อิมานิปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อ่ะ
พูดน้ำไหม
ยังยกขึ้นก่อน ถือไว้ถือไว้
เดี๋ยวดิ
บอกให้นางห้อยขา นางห้อยขาเออ นางห้อยไว้นางห้อยขา ยับเข้ามา ถือไว้ อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเอ่อพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ
ทีนี้กรวดน้ำ ตั้งเท้า ตั้งนะโมสามจบ
เดี๋ยว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยว อุทิศโปรดสัตว์ก่อน อุทิศโปรดสัตว์ก่อน ไปไม่ตายสัตว์ก่อน
เออเดี๋ยวแผ่ทีหลังเดี๋ยวไปแผ่ที่ไหนก็ได้กรวดน้ำก่อน
เดี๋ยว
อิ อิทังโน
อิทังโน
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
นี้แผ่ไป
นี้แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
มารดา
มารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ถึงลูกหลาน
ถึงลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
คนเคยร่วม
คนเคยร่วม
ทำงาน
ทำงาน
กันทั้งหลาย
กันทั้งหลาย
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เทิน
ผลนี้เทิน
อ่ะอธิษฐานไป อุทิศไป อุทิศไป ยกมือว่ายกมือทุทุก็ได้ แต่อุทิศไป อันนี้เอาเลย
เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยที่ข้าเคยทำกรรมไว้ล่วงเกินท่านก็ขอให้อโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิดสัพพะทั้งหลาย ที่กระทำกรรมก็เจ้าไว้ ก็ขอให้ อย่าอโหสิกรรมให้ข้าด้วยอย่ามีเวรมีกรรมมาติดต่อกันเลยอย่าเอาเวรเอากรรมกันเลย <coughs> ขอให้เป็นสุขเป็นสุขไปเถอะอย่ามาเบียดเบียนกันอีกเลย